สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ วันนี้มาอยู่กับเรา Kinsuke ซึ่งบอกได้เลยว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราเริ่มทำการ cast เกมกันเลย ถ้าไม่ถูกใจเพื่อนๆ คนไหนก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ อ่าในเกมนี้ที่เราจะมาเล่นกันเป็นเกมออนไลน์นะจ๊ะใน Board Game Arena ซึ่งบอกได้เลยว่ามีเกมมากมายก่ายกองให้เพื่อนๆได้เข้าไปเล่นกันสนุกสนานมากมาย เชื่อได้เลยว่าจะต้องมีเสียงหัวเราะตามมาอย่างแน่นอน ในเกมนี้เราจะเล่นด้วยกัน สอง เกมคือเกม Trick of the Rose แล้วก็เกม Skull ถ้าอ่านไม่ถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะ อย่าโกรธกันนะในเรื่องของตรงนี้ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมความเบ๊อะบ๊ะในการเล่นครั้งแรกนี้กันเลยจ้า
ทุกเป็นเกม
เกมอะไรก็ไม่รู้
ฮะ Trick of the Rail อะไรเนี่ย Love Stock
แสดงค่าสถานี
อืม มันคืออะไรอ่ะ
มือของโอเค
มูลค่าสถานี
ครับครับ
เส้นทางรถไฟ
เออ
ถึงตากูเล่นแล้วใช่ไหมเออตากูเล่น
อ่า
ใช่ใช่หัวรถจักร เส้นทางรถไฟ
ลง
อันนี้เหรอ
มา
อืม อ่ะ
กี่ไพ่ไปไหนวะ
อยู่ๆไพ่ก็ไป อยู่ๆไพ่ก็ไป แล้วมันคือ
คุณต้องเป็นผู้นำอุบายอุบายคืออะไร
หัวรถจักร อะไรวะ
อ๋อมีค่าสถานีด้วย
ท้าย อืม
ไม่ต้องวางต่อก็ได้นะ
อันนี้เหรอ แล้วเขาก็ต้องวางต่ออย่างเงี้ยเหรอ โอ้
ไม่ต้องวางต่อก็ได้กิน
อันนี้อะไรอ่ะ เล่นไพ่โดยอัตโนมัติทำให้เขาสามารถเล่นได้
ไม่กูลงการ์ดไม่ได้
ศูนย์กับห้าเหรอ
ทำไมลงไม่ได้ล่ะครับ
ก็กูลงไม่ได้
มึงลงการ์ดอะไรไม่ได้เลยเหรอ
Show status value
เออ
ว่ามันต้องลงการ์ดได้สักใบหนึ่งดิ
กดแล้วมึงคลิกทุกใบแล้วเนี่ย อ๋อนี่การ์ดบนมือกูเหรอเนี่ย
ต้องวางเมืองบัลติมอร์
บน
ต้องเพิ่มสิบให้กับรถไฟ พี อาร์ พี อาร์ อาร์ สีแดง
คุณต้องเพิ่มสิทธิ์ให้กับรถไฟพีอาร์สีแดง
เพิ่มหก
อืมฉันก็หกของกิน
แล้วกูต้องกดยังไงอะ
ฉันก็กดการ์ด
อ๋อตายกินเหรอ
ใช่ตากูเนี่ย
ฉันก็กดการ์ดกินไป
กินก็เอารถไฟสีแดงลงลงไปกดที่บ้านรูปรูปบ้านสีแดงอะ
รูปบ้านสีแดง
นั่นนั่นลงไปนี่มันจะมี
อ๋อ
เลื่อนลงไปด้านล่างมันจะมีบ้านอยู่มันก็มึงก็ไปกดตรงนั้นอะมันจะมันจะกระโดดไปนู่นเอง
รถไฟอ่ะ
นี่ใช่ไหม โอเค
เออ
อืม
เคกินเอาสีเขียวมา
โอ้
จะเล่นหุ้นกันเหรอกิน
แล้วกูก็ดูอยู่เนี่ยว่ากูจะต้องเล่นอะไรเนี่ย
กินเห็นว่ากินกินมีหุ้นของแต่ละสีอยู่เหมือนเหมือนว่าเราเรามาจับจับหุ้นกันด้วยอะตอนเล่นอะ
อืม
รอบปฏิบัติการ
มันก็กู
เออ
กับกูกับมึงจะอยู่หุ้นเดียวกันนะ
ต้องเป็นผู้นำก็มึงลงสีเดียวกับกูอะ
อ่ะ สีสีฟ้าอ่ะ ไอ้สีเหลือง สีเหลือง เออ
ตาชัดละ
วางเมืองฟิสเบิร์ก
จะต้องวาง จะต้องวางบนพิทเบิร์ละจะต้องไปวางที่สีไหนสักสีหนึ่งอะ ต้องวางในสถานีไหนสถานีหนึ่ง
อันนี้มันเป็นสีเหลืองปะใช่ไหม อีลี
ไม่ต้องวางสีเหลืองก็ได้ถ้าจะไปวางสีสีอื่นก็ได้เปล่าลองกดดูก็ได้
อืม
เนี่ยเห็นปะวางสีเขียวได้แต่ประเด็นคือฉันต้องไปวางไอ้เบอร์ห้าที่รถไฟสีเหลือง
เพิ่มสาม
kin ต้องเพิ่มสามที่สีเหลืองไว้แค่นั้นเอง
เองอะไม่ใช่เขา
อืมเพิ่มอยู่แล้ว
เออ แล้วกูเพิ่ม
ก็มาเพิ่มต่อซึ่งสีเหลืองมันไม่ได้มีอะไรอย่าง
อ๋ออ๋อเดี๋ยวคนละอัน นี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ ฉันอยากได้ทุนสีอะไรฉันลงมา
เขียว
แล้วมึงลงเหลืองได้วะน่ะ
ทำไมอ่ะกูอยากได้หุ้นสีเหลืองอ่ะกูผิดตรงไหนวะกูอยากได้หุ้นสีเหลืองเออตากิน
อ้าวกูเหรอ อ้าวกูเหรออ่า กูได้อะไรดีล่ะ อ่า นี่ก็ได้
ถ้ามันคับกูลง
ก็ตอนนี้มึงต้องสร้างรถไฟสีหนึ่งไง
เอ่อ ฟุกต้องวางเมืองนิวยอร์ก เพิ่มเก้าให้กับ เอ็น วาย ซี กูจะมาเพิ่มเจ็ดอ่ะ
เอออะไรวะ อืมอ่ะกูให้สีแดง
เออ อ่ะ
โอเค
คือยังไงวะ
คุณต้องวางกินวางหัวรถจักรเลย วางตรงไหนก็ได้
โม อ๋อ โอเค โอเค วางที่สีหนึ่งใช่ปะอ่านี่ก็ได้
ใช่ใช่อ่ะ kin วางสองเลย
อ่ะ กูอีกเหรอ
เออตา kin วางสองไงก็คินวางไพ่อีกวางไพ่เหลือไพ่เล่นหนึ่งสอง
อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ must pay อ่ะ B and O card
ก็ต้องวางการ์ดสีน้ำเงิน
วางการ์ดสีน้ำเงินนะ
กูวางการ์ดสีอะไรก็ได้
เออ โอเค
kin วางการ์ดต่อเลย
อ่ะ สีน้ำเงินนี่แหละเอาให้จบ <laughs> ยังมีอยู่เลย
ไอ้เหี้ย
<laughs> มันยังมี
มึงจะเล่นสีน้ำเงินไม่ได้นะ
<laughs> มันมันมีสีน้ำเงินนะเพื่อน <laughs> มันก็มีสีอื่นนะแต่อย่าเอาออกให้หมดก่อน
เพื่อนจะเล่น เพื่อนเล่นสีอื่นหน่อยก็ได้นะกูไม่มีสีน้ำเงินแล้ว
<laughs> มันก็มีอยู่
อืม
ชาร์จหมดแล้วเนาะ
อ่ะชาร์จการ์ดหมดแล้วเหรอ
อะไรอ่ะมันบอกว่าอะไรอ่ะ
มึงต้องวางมึงก็วางการ์ดไง
ไม่ใช่วางวางหัวรถจักร วางหัวรถจักร
มึงวางหัวรถจักรเออเออใช่มึงต้องวางหัวรถจักรก่อนมึงจะวางสีอะไรมึงเลือกสีเลยที่ไม่ใช่สีฟ้าสีฟ้าวางแล้ว
เหมือนที่เขาวางอ่ะ เออ โอเค
ต้องวางสีเขียว
แล้วก็ชาร์จเอ่อเพิ่มแปดให้กับรถไฟ
อะไรวะ
บี แอนด์ โอ ฟุกเพิ่มสามให้ พี อาร์ อาร์ โอเค กูเพิ่มหกอ่ะ อืม โอเค โอเค ไอ้ยังก็ อ๋อ
การ์ดวางการ์ดใบแรกเลย
โอเค ชัด ลงหัวรถจักร
มึงอยากลงสีอะไรอีกอ่ะมึงลงให้หมดอ่ะ
<laughs> ลง
ยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องลงทุกสีอยู่ละเอามึงอยากลงสีอะไรมึงลงต่อไปอ่ะ
เออ เพิ่มสิบ เพิ่มหนึ่ง
เพิ่มเหลืองอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะ กูเพิ่มหกอ่ะ
เพิ่มอยู่แล้วล่ะ ต้องเพิ่มอยู่แล้วคิดแม่งมีอยู่แค่นี้แหละ
โอเค
ชัดวางหัวรถจักรอีกสักรอบสิ
ไม่หมายได้แต่มากู
วางการ์ดก่อน
วาง
วางการ์ดก่อนยังไม่ใช่หัวรถจักร
การ์ดก่อนมึงต้องวางการ์ดก่อนตอนนี้แต่ตอนนี้มึงต้องวางหัวรถจักรแน่นอนอยู่แล้ว
โอเค ต่อไปฟุก เขาลง อ่า ชัดลงหัวรถจักร
เรียบร้อยหัวรถจักรมาสองละ
ชัดเพิ่มเก้า ซี แอนด์ โอ กู ซี แอนด์ โอ
ชัดวางการ์ดอีกใบหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ตาเองนะไอ้ฟุก อืม
มึงมีอะไร การ์ดหมดละ
หมดแล้ว โอ้ โอเค
นับแต้มนับแต้ม
นับแต้ม หกสิบ วู้ ไอ้ยะ
ไอ้ยะ กูได้กี่อ้ากูเดาถูกกูได้คะแนน
อะไรวะ
กูว่าแล้วเชียร์
ผลคะแนนสุดท้าย
ใช่มึงมึงจำตอนซื้อหุ้นได้ป่ะ
เอาหุ้นมาคิดไงกิน
มันเอาหุ้นมาคิดคะแนนในคินแล้วกูดันไปเอาคะแนนจากตัวสีแดงที่มันมีรถไฟเยอะๆ สีแดงสีสีขาวสีเหลืองสีอะไรที่มันมีรถไฟเยอะๆกูไปเอากูไปเอาแต้มมาหมดเลยไง แล้วกูได้กี่นาที
ไอ้เกมหัวกะโหลกนี่ไง ไม่ใช่เหรอ โอเค เราเลือกดอกไม้ไปนะ ก็เกมนี้เล่นดอกไม้ เล่นหัวกะโหลกเหรอ
อืม
เออ
คิน
เราเป็นหนึ่งก็ได้
อุ้ยคินท้าหนึ่งว่ะ
โอเค เราท้าหนึ่ง
ตะกร้าเปล่า
ลงดอกไม้แล้วเหมือนมันจะได้แต้มมั้งนะ อะไรประมาณเนี้ย เราต้องทายเพื่อนให้ได้ด้วย อ่ะงั้นผ่าน เอ้ย รอดว่ะ
เอิ่ม
ใครท้าสามอ่ะ
เอิ่ม
รอดว่ะ
ไม่มีใครท้าสามไอ้คินผ่าน
อ๋อ
แล้วมึงท้าสองแล้วมึงมึงมึงวางหัวกะโหลกแล้วมึงก็เปิดอีกอย่างเงี้ยนะ มันต้องเปิดของมึงก่อนอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เกมนี้จะได้แต้มก็ต่อเมื่อ อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะที่เคยเล่นก็คือ เปิดดอกไม้ครบสามอัน ของตัวเอง
อาคินชาร์จเลยชาร์จชาร์จชาร์จเลย
ของตัวเอง ของเพื่อน ของเพื่อน แต่ต้องเป็นดอกไม้หมดนะ ถ้าเจอเป็นดอกไม้จริง แต่ว่าของเพื่อนเป็นหัวกะโหลกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แต้ม แต่ถ้าเราลงดอกไม้อ่ะ เราเลือกคำท้าได้ แต่ถ้าเลือกหัวกะโหลกอ่ะ
อืม
ท้ามันก็ได้ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าคนเขาจะผ่านหรือเปล่า
ท้าเหรออ่ะ ท้าเลยก็ได้
อ่ะ ยอมเสี่ยงเลยอ่ะ
เออ
เอ้ย
กับเช้าอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ หนูได้คะแนน
เฮ้ยเป็นยังไงเนี่ยไอ้คิน
เออ เป็นไง ได้มาละแต้มนึงว่ะ
คำนวณของอยู่แป๊บนึง
คำนวณของด้วย ถ้ากด ถ้ากดแล้วเออ เห็นแชท <laughs> แชทเด้งไม่ต้องห่วงนะ แบบ กด กดเพื่อพูดเอา กดเพื่อพูดเอา อ่ะ มัน มันหายไปไหนวะเพื่อนเรา กดนี่อ่ะ ไม่กล้าเล่นเลยว่ะ
เสียงดีกว่า
อ่ะ ลองเสี่ยง อ่า โอเค โอเค รอบนี้เราเล่นหัวกะโหลกนะ อืม อ่ะ ท้าหนึ่งอ่ะ ต้องรอดูว่ามันจะมีคนท้าด้วยหรือเปล่านะ โอเค มีคนท้า
โอ้โห ไอ้เหี้ย
โอเค ผ่านเลย รอดไป ไม่ต้องได้คะแนน
ฉันเหลือไพ่กี่ใบ
สองใบ
สองใบไอ้เหี้ยกูรู้เลยไอ้เหี้ยนี่ลงหัวกะโหลกแน่นอนแน่เลย
โอเค <laughs> เป็นไปได้ โอ้ อ่ะ ยอมอ่ะ
กิน
พลังจงสถิตอยู่กับข้า
เหี้ยทำไมมึงดวงดีจังวะ
จะบอกให้นะกูทิ้งหัวกะโหลกไปใบแรกเลย
ไอ้เหี้ยฉันแล้วมึงทิ้งมาทำไม
เกมได้สนุกขึ้นไง
พลังจงสถิตอยู่กับข้า
โอ้โห
โอ้ยอดเยี่ยมกับเทียนเจียว
ไม่บัฟด้วย
ความสนุกอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้พลังจงสถิตจงสถิตอยู่กับข้าเป็นไงล่ะ
ไอ้สัตว์มึงเล่นอย่างนี้ไอ้ทีมก็ชนะดิ
ยอดเยี่ยม
เราเป็นเด็กดี
เราเป็นเด็กดีไอ้ย่าโยนไพ่ให้เฉย โอ้ยน่ารักว่ะ
เนาะ
เกมเลยกูอุตส่าห์จะตัดคนเล่นไปเรื่อย
เราเป็นคนดีสีสังคม
สีสังคม คนดีที่โลกลืม
ใช่
ๆเอ้ยกูก็ว่าแล้วทำไมไอ้ชัดแม่งไม่มีบทในอยู่บนโลกใบนี้
เออ โอ้ I am number one ว่ะ
จะได้มา
เออ มันก็ได้แค่ตาแรกแต่ว่าพอตาต่อไปกูก็อาจจะแพ้ก็ได้ ใครจะรู้ เป็นบ่อยด้วย โอเค ตรงนี้ก็จบไปอีกเกมแล้วเนาะ ถ้าชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ เราเจอกันใหม่ในเกมหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย